การแถลงข่าวเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะจับอากับกิริยาตลอดการแถลงข่าวของบิ๊กทั้งสองท่านคงจะมีคำถามอยู่ว่าไม่ขัดแย้งกันจริงหรือเปล่านะคะ สาระสำคัญของการแถลงช่วงสายวันนี้ทบทวนกันอีกครั้งค่ะพุ่งเป้าไปที่การเขม็งเกลียวกันแล้วก็เป็นวิวาทะตอบโต้กันมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะคะทั้งการถอนฟ้องในทุกคดีเช่นชุดปฏิบัติการที่เข้าไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเมื่อปีที่แล้วการย้ายทุกสำนวนที่เกี่ยวข้องและอาจจะพาดพิงไปถึงตัวบิ๊กโจ๊กให้ไปอยู่ในมือปปช.และยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กต่างคนจะต่างทำงานมุ่งเป้าไปที่การรับใช้ประชาชนแล้วก็มีวลีเด็ดด้วยค่ะว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ว่าผบ.จะอยู่ที่ไหนก็จะตามไปกินข้าวกลางวันด้วยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ทั้งสองท่านจะมาแถลงข่าวก็ยืนยันว่าได้ไปหารือกับนายกรัฐมนตรีที่ไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะก็น่าจะใช้เวลาราวๆ สิบถึงยี่สิบ นาทีตามที่บิ๊กโจ๊กบอกกับสื่อค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าทุกอย่างจบแล้วขอให้ติดตามการแถลงข่าว ในระหว่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือไม่แล้วทำไมนายกถึงยังลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีให้ทั้งสองนายไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกเป็นเวลา หกสิบ วันแล้วก็ตั้งรองผบตรนะคะขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเวลานี้คำสั่งที่ หนึ่งร้อยหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าสนใจนะคะในถ้อยคำที่ใช้ค่ะเช่นมีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานตามควรที่ปรากฏถึงความขัดแย้งจนเป็นที่ประจักษ์ทั้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและประชาชนทั่วไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติการกล่าวหาให้มีการดำเนินคดีอาญาที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันความขัดแย้งลุกลามบานปลายจนไม่อาจหาข้อยุติได้หากไม่ดำเนินการใดๆอาจเป็นเหตุให้ราชการประชาชนและประเทศชาติเสียหายได้จึงเป็นเหตุให้ต้องสั่งการให้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งสองนายไปปฏิบัติราชการนอกสตช.ค่ะ และยังตามมาด้วยคำสั่งที่ หนึ่งร้อยเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีความขัดแย้งซึ่งปรากฏชื่อคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเป็นประธานกรรมการคุณชาติพงษ์จิรพันธ์เป็นกรรมการและพลตำรวจเอกวินัยทองสองเป็นกรรมการและเลขานุการค่ะคำถามก็คือแล้วคณะกรรมการชุดนี้จะต้องไปหาคำตอบอะไรบ้างจะต้องพิสูจน์กันอย่างไรโดยเฉพาะกับการใช้คำว่าความขัดแย้งนะคะช่วงเช้าค่ะดิฉันสอบถามไปที่พลตำรวจเอกวินัยทองสองนะคะก็ยอมรับว่านี่กำลังเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาก่อนสถานการณ์มีความเปราะบางค่ะ แต่พอดูจากชื่อของคณะกรรมการคณะกรรมการที่เป็นเรื่องของการหาคำตอบเกี่ยวกับความขัดแย้งเนี่ยก็เลยถามท่านว่าเอาแล้วจะทำงานกันยังไงจะต้องมีแนวทางอย่างไรท่านก็บอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องไปดูข้อเท็จจริงของทั้งสองฝ่ายใครทำถูกทำผิดกฎหมายอย่างไรหรือไม่แล้วพอถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นจะหมายถึงว่าจะต้องไปรื้อไปดูถึงสำนวนคดีที่เกิดขึ้นมาด้วยหรือเปล่าท่านก็ตอบว่าคงจะต้องหยิบขึ้นมาดูมาหารือกันค่ะและในการหาข้อเท็จจริงเมื่อครั้งที่เป็นเรื่องใหญ่ก่อนหน้านี้ก็คือการเข้าไปบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กก่อนจะเลือกผบตรครั้งล่าสุดก็กรรมการชุดเดียวกันแล้วครั้งนั้นได้ข้อสรุปอะไรอย่างไรหรือไม่ท่านวินัยก็ยืนยันว่าการตรวจสอบเนี่ยเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะแล้วก็พบว่าชุดเข้าตรวจค้นทำถูกต้องตามกฎหมายซึ่งถ้าคุณผู้ชมรอติดตามว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะทำอย่างไรช่วงบ่ายวันนี้ค่ะก็ยืนยันว่าคณะกรรมการจะหารือกันแล้วก็แถลงแนวทางให้สื่อมวลชนได้รับทราบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการแถลงข่าวหนึ่งที่น่าติดตามอยู่พอสมควรเลยนายกเนี่ยยืนยันว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาชุดนี้เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายนะคะคำถามถัดมาก็คือแล้วอะไรดลใจให้นายกลงดาบแรงแบบนี้กับผบตรที่นายกในฐานะประธานกตรเป็นคนเสนอชื่อเพราะมองว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรแห่งนี้ค่ะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าอย่างที่ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านทราบอยู่แล้วว่ามี ประเด็นนะครับของทางด้าน การปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับเรื่องคดีความทั้งหลาย ซึ่งต้องให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินไปได้ด้วยความ เป็นธรรมนะครับไม่มีการแทรกแซงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วท่านท่านทั้งสองจริงๆแล้วยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับแล้วก็ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ไม่มีการก้าวก่ายในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ขอโอนท่านทั้งสองมาช่วยราชการสำนักนายกเป็นเวลาชั่วคราวน่าจะเป็นประมาณหกสิบวันนะครับระหว่างที่ ตั้งคณะกรรมการ นะครับที่จะมาตรวจสอบความจริงข้อข้อข้อเท็จจริงเป็นการชั่วคราวครับยืนยันเป็นการชั่วคราวและไม่ได้เป็นการลงโทษทุกอย่างขั้นตอนเงินเดือนทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ได้เป็นการลงโทษนะครับด้วยครับให้ค่อยท่านมาอธิบายพูด
แล้ว
มีการพูดคุยกันนะครับว่าต้องควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงที่ที่ถูกโอนมาปฏิบัติหน้าที่ในสำนักนายกครับ
ทั้งสองท่านนี้ได้รับปากหรือว่าชี้แจงกับท่านนายกยังไงบ้างคะ
ท่านก็รับปากว่าจะจะจะพยายามไม่พูดอีกแล้วนะครับให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายให้มีการสืบทราบความจริงให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่มีการแทรกแซง นะครับโดยไม่ให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายมาพูดอะไรอีกแล้ว
ก็แสดงว่าภายในกรอบเวลาเวลาหกสิบวันที่อยากที่มาช่วยราชการเนี่ยห้ามให้สัมภาษณ์เลยใช่ไหมให้เป็นกระบวนการยุติธรรมดำเนินการไป
นะครับ ก็ผมว่าท่านเป็นผู้ใหญ่พอแล้วท่านรู้ว่าควรจะต้องพูดอะไรไม่พูดอะไรท่านแถลงข่าวไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับก็ก็ไปตามแถลงข่าวนั่นแหละ
และเชื่อได้ว่าวันนี้น่าจะเงียบสงัดสำหรับการทวงถามเรื่องนี้ค่ะเพราะว่านายกออกคำสั่งว่าห้ามไม่ให้มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับความขัดแย้งอีกแล้วนะคะแต่คุณผู้ชมย้อนกลับไปในคำสั่งเนี่ยทั้งบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กคำสั่งเดียวกันต่างก็มีประสบการณ์ไม่เหมือนกันค่ะเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของบิ๊กโจ๊กที่ถูกสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกนะคะแต่เป็นครั้งแรกของบิ๊กต่อค่ะ
ย้าย
ความรู้สึกของพี่เนี่ยพี่เป็นหัวหน้าหน่วยพี่ไม่สามารถบริหารความขัดแย้งในองค์กรได้พี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองนี่คือความมันมันมันกินกินใจของพี่มาตลอดซึ่งซึ่งท่านนายกท่านต้องมองมันมันคือภาพองค์กรมันเสียหายมากๆนะครับพี่พูดถึงวันแรกแล้วตั้งแต่เมื่อเมื่อวานก่อนที่สัมภาษณ์ว่าพี่เป็นผู้นำหน่วยพี่เหมือนกระโถน นะครับกระโถนเนี่ยคนก็เอาของสิ่งสกปรกของไม่ดีมาใส่พี่ก็เหมือนกระโถนมันก็ต้องเปื้อนมากแต่ในขณะที่กระโถนมันเปื้อน ที่สำคัญคือมันทำให้บ้านเราสะอาด
แต่การเมืองมามากดดันท่านบ้างไหม
แต่ไม่เป็นไร การเมืองก็เป็นเรื่องของการบริหารงานครับเหมือนพี่สั่งการแล้วมันไม่ไม่ทำการก็ต้องฟาดงวงฟาดงานก็เป็นธรรมดาครับในเรื่องการการการกำกับดูแลการบริหารงานท่านทำถูกต้องท่านนายกทำถูกต้อง แต่มาภาพองค์กรตำรวจกำลังเสียหายพี่เป็นหัวหน้าหน่วยที่บริหารความขัดแย้งไม่ได้ งั้นท่านก็ต้องหาคนที่ที่มาบริหารความขัดแย้งเรื่องคดีต่างๆก็เป็นหน้าที่ของรักษาการต่อไปก็คดีต่างๆดำเนินการไปตามกระบวนยุติธรรม
ผมไปมาแล้วนะครับ <laughs> ผมไปมาแล้วนะวันนี้ถ้าไปอีกรอบหนึ่งก็มันก็ต้องไปอ่ะถูกไหมครับมันก็เป็นการไปทำหน้าที่อ่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีคำสั่งก็ต้องไปทำหน้าที่นะครับ
แต่การไปอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องของความดีใช่ไหม
ผมก็ไม่ทราบว่าหรือเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องดูคำสั่งก่อน มันโหผมมองว่ามันไม่มีเรื่องแพ้ชนะนะครับมันเป็นเรื่องที่ วันนี้เราแถลงจบแล้วใช่ไหมครับนะวันนี้ลูกน้องทุกคนก็เห็นชัดเจนกำลังพลเห็นชัดเจนประชาชนเห็นชัดเจนก็ต้องเดินหน้าทำงานนะครับก็มีแค่นั้น
ที่แถลงไปบอกว่าจะถอนฟ้องถอนฟ้องอะไรก็ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่โจ๊ก
ใช่ใช่เมื่อเมื่อคุยกันเสร็จก็ต้องถอนเนี่ยมันไม่มีอะไรนี่ถูกไหมครับมันไม่มีอะไรเมื่อคุยกันเสร็จก็ต้องถอนไปถูกไหมครับนะ
เอาละค่ะแม้ว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นหรือไม่ได้ยินอะไรที่จะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ส่อไปถึงรอยร้าวแต่สำหรับประชาชนแล้วทั้งหมดนี้อาจจะยังไปไม่ถึงคำถามใหญ่ที่น่าสนใจก็คือแล้วข้อมูลที่กล่าวหาว่ามีตำรวจรับเงินเว็บพนันในผังเมื่อสักครู่นี้ที่ทีมทนายความเคยเอามาแถลงเนี่ยมันจะไปยังไงต่อค่ะดิฉันตรวจสอบไปที่ทนายวราชันหนึ่งในทีมของบิ๊กโจ๊กก็ยืนยันนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเพิ่งจะเอามาเปิดกันครั้งแรกในวันที่แถลงข่าวยังไม่ได้ถูกบรรจุเอาไว้ในสำนวนคดีใดๆค่ะส่วนคดีที่ยื่นเอาไว้ในปปช และก็หนังสือร้องเรียนที่ปปชและที่ทำเนียบก็ว่าไปตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่รับหนังสือไป ส่วนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะถอนฟ้องเพื่อสยบรอยร้าวต่างๆความขัดแย้งต่างๆทนายบอกว่าคงต้องไปดูค่ะว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นความผิดส่วนตัวอันไหนเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินเช่นมีบางคดีที่ฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตไปแล้วเนี่ยมันก็มีนะคะดังนั้นคงจะต้องไปดูว่ากระบวนการของแต่ละคดีมันไปถึงไหนกันบ้างแล้วและยืนยันว่าที่อยู่ในมือปปช.ในเวลานี้ถอนฟ้องไม่ได้ค่ะ